Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวราศีตุลทั้งหลายประจำปักหลังกันยายนนี้ สิบหกถึงสามสิบ กันยานะคะ คนที่เกิดในราศีตุลมาดูกันสิว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ มาดูสถานการณ์แรกกันเลยดีกว่านะคะ คนโสดทั้งหลายชาวราศีตุลปักหลังกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ราชินีถือเหรียญ Strength ค่ะ Hierophant เป็นความรักที่ไม่โดดเด่นเอาซะเลยนะคะ คนโสดในช่วงนี้อาจจะยังเหงาๆอยู่นะ ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใคร อาจจะเพิ่งจบกับเรื่องราวของรักครั้งเก่ามา แล้วเราเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครในช่วงนี้ ยังอยากจะเรียนรู้ในเรื่องของตัวเอง อยากจะศึกษาในเรื่องต่างๆเพิ่มเติม พยายามเข้าหาธรรมะ เข้าหาเอ่อพวกในด้านศาสนาต่างๆนะคะ อยากจะไปทำบุญ อยากจะเดินทางไปทำบุญ แล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครในช่วงนี้ รู้สึกตัวเองว่ามองย้อนกลับไปแล้วตัวเองค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมา พอสมควรนะเนี่ยชาวราศีตุลทั้งหลายนะคะ คุณเองมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้ เราไม่ยังยังไม่พร้อมที่จะมีใคร ยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับใคร เป็นความรู้สึกที่เบื่อๆกับความสัมพันธ์ ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครใหม่ อยากจะโฟกัสในเรื่องของเงินก่อน อยากจะตั้งใจศึกษาเรื่องราวต่างๆในช่วงนี้ อยากจะไปตั้งใจทำงานใครหลายๆคนในช่วงนี้ก็อาจจะมีการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของภาษาในเรื่องของวัฒนธรรม ศึกษาในเรื่องของธรรมะต่างๆก็มีโอกาสนะคะ คุณเองเลยยังรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับความรักแล้วก็ไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครด้วยในช่วงนี้ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยคุณเองรู้สึกว่าตัวคุณน่ะนะคะ ชาวราศีตุลทั้งหลายเหนื่อยกับความรักมาค่อนข้างที่จะเยอะ พยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้คนรักเข้าใจ เปลี่ยนแปลงตัวเองในหลายๆอย่าง โดยที่เราเองเนี่ยไม่เป็นตัวของเราเอง พอมันโสดในช่วงนี้ คุณก็เลยรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคุณ แล้วคุณก็เลยไม่ได้พร้อมที่จะมีใครใหม่นะคะ คนโสดทั้งหลายก็ต้องบอกเลยแหละว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีใคร แล้วก็ยังไม่ได้มีใครเข้ามานะคะ ตอนนี้โฟกัสของเรื่องตัวเองไปก่อนละกันเนาะ ใครที่มีโอกาสที่จะได้ไปทำบุญหรือว่าศึกษาธรรมะ ไปบวชไปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี ยังดูมีความสุขกับตัวเองอยู่นะคะ ยังอยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ ยังอยากจะศึกษาหัวใจตัวเองให้ดีกว่านี้ หลายๆคนก็มักจะเข้ามาฟังในช่อง YouTube ว่าเอ้ย เรื่องการปลงเนี่ยมันเป็นยังไง นะคะปลงหัวใจความรักจะต้องทำยังไงก็เริ่มหาทางที่จะสงบความรู้สึกตัวเองและรู้สึกอยากจะปลงรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ต่างๆในรูปแบบของความรักแล้วก็คิดถึงในจุดที่ว่าเข้าใจในความรักและตอนนี้ไม่อยากมีใครเลยนะคะคนเข้ามาก็ไม่ค่อยที่จะถูกใจด้วยสักเท่าไหร่แล้วก็รู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับความรักไปซะงั้นเนาะชาวราศีตุลอะความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างคะความสัมพันธ์ของคนมีคู่หกดาบ ห้าถ้วยค่ะ Chariot ใครที่คุยกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างภาษาในช่วงนี้นะคะใครที่กำลังนัดกันเอาไว้ว่าจะมาหรือว่านัดกันที่จะเจอกันออกเดทออกอะไรกันนะคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะคะเปิดใจให้กับใครไประมัดระวังด้วยเนาะระวังปัญหาเรื่องรักสามเศร้าปัญหาเรื่องมือที่สามเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่เพิ่งคบกันนะคะคนมีคู่รวมๆแล้วชาวราศีตุลก็ต้องบอกเลยแหละว่าในช่วงนี้คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายกับคนรักของคุณอยู่เหมือนกันนะเหมือนพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันไม่ค่อยที่จะเข้าใจกันเนาะมันไม่ค่อยที่จะลงเอยกันความรู้สึกของคุณก็รู้สึกแบบขึ้นขึ้นลงลงอยู่เหมือนกันกับหลายๆปัญหาเหมือนคุณพยายามอยากจะหาทางออกให้มันดีที่สุดแต่คู่รักของคุณก็เหมือนจะไม่เข้าใจต่างๆนะคะจนคุณรู้สึกเบื่อรู้สึกไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยและอารมณ์ประมาณนี้นะคะเรื่องของเวลาต่างๆที่มันไม่ตรงกันที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมพัฒนาว่าจะพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อกันและกันคุณเริ่มรู้สึกขี้เกียจจะคุยและเริ่มเหนื่อยกับการคุยนะคะอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดช่วงนี้เน้นหนักไปในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเริ่มพยายามไม่อยากจะแคร์คนรักและคิดได้แล้วแหละว่าช่วงนี้นะคุณจะอยู่ด้วยตัวคุณเองอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะแอบหรือใครหลายๆคนอาจจะแบบอาจจะอยากแอบไปมีเกิงมีกิ๊กเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์อยากจะอยู่คนเดียวแต่ในที่สุดแล้วก็ขาดกันไม่ได้ก็สรุปว่าช่วงนี้คุณกับคนรักของคุณเนี่ยคุยกันไม่ค่อยที่จะลงตัวสักเท่าไหร่พอตั้งใจจะคุยตั้งใจจะเคลียร์ปัญหาต่างๆนะคะวางแผนในเรื่องของอนาคตอีกคนนึงก็กลับกลายเป็นเหมือนกับกวนอารมณ์เราไม่อยากจะคุยอารมณ์ประมาณนี้นะคะไม่พูดไม่จาพยายามนิ่งพยายามเงียบมันก็เลยทำให้เรื่องราวของเราสองคนในช่วงนี้อาจจะคุยกันไม่ลงตัวปัญหาที่มีอยู่อาจจะแก้กันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่อะเนาะชาวราศีตุลนะคะโอเคค่ะสำหรับความรักของคนนี้ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย Emperor นะคะมีเกณฑ์ที่จะชัดเจนมากขึ้นใครที่เป็นโสดมานานกำลังคุยกับคนที่อายุมากกว่านะคะข้าราชการบริวารงานต่างๆรักสามเศร้ารักซ้ำซ้อนระวังนิดนึงนะคุณเองอาจจะไปคุยกับคนที่เขาต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของครอบครัวอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่เพิ่งหย่าร้างมาก่อนเป็นคนที่ต้องไปรับผิดชอบอะไรบางอย่างอยู่นะคะมันยังไม่ ทำให้คุณรู้สึกสบายใจนักสักเท่าไหร่กับความจริงจังที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ แต่ก็ต้องบอกเลยแหละว่าความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันกำลังจะชัดเจนมันก็จะ กำลังจะเริ่มต้นไปในทิศทางที่สวยงามแล้วนะคะ ชาวราศีตุลทั้งหลายแล้วก็ดูเหมือนกับว่าคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเปิดใจพร้อมที่จะจริงจังให้กับคุณใครที่คุยกับคนที่ผ่านมีผ่านอดีตมาก่อนมีความรักที่เป็นรักเรื่องรักสามเศร้ารักซ้ำซ้อนนะคะอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะกำลังจะมีการชัดเจนเกิดขึ้นเขาเองจะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะพยายามเข้ามานัดก็นัดเป็นเวลาเวลามาตรงตามเวลาไม่ทำให้เรารอเก้อไม่ทำให้เรารอคอยไม่ทำให้เราผิดหวังคุณเองจะได้รับความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะทำอะไรนะช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่เริ่มต้นคบกันใหม่ๆอาจจะมีการหึงหวงเกิดขึ้นมากหน่อยกว่า เรื่องอื่นๆเป็นพิเศษนะคะระมัดระวังเรื่องของการหึงหวงด้วยแล้วกันเนาะในช่วงนี้นะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ต้องบอกเลยแหละว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะพัฒนากำลังจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในอยู่ในจุดที่ชัดเจนและมั่นคงมากขึ้นแล้วนะคะชาวราศีตุล โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านขอบคุณค่ะ